มันมีซีนไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอ๊ยคำนี้ ไม่ได้
ของหนูอะประธานพระอุ่นเคราะห์
อนุเคราะห์
อนุเคราะห์เออ <laughs> ประธานพระอนุเคราะห์
อุ่นเคราะห์พระกรุณาเมื่อวานที่เพิ่งพูด
ค่ะเออใช่ใช่ใช่แบบว่าตึ๊ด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 
หลายคำแต่ละซีนอะบทสวยเล่ย
ใช
ฟรีนเบคสวยกว่าไหมคะ
อันนี้ต้องคิดดูอีกทีค่ะคุณพี่อาจจะต้องให้คนอื่นตอบ เออตอบกันเองแล้วจะเขิน
โอ้โห
เออเออเอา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 อีกเอาเออ
เป็นยังเป็นยังเป็นมีมยัง
เป็นมีมแล้วนะ
เอาเรื่องนี้มันเครียดหลายอย่างแล้วอยากรู้ว่าความน่ารักของตัวละครเราอ่ะมันคืออะไรสำหรับเรา
อืม
ของพี่เหรอ ปิ่นอะเขาจะมีความเป็นคนที่มีหลายบุคลิก
อืม
ขึ้นอยู่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กับใครอยู่กับอนินนะเขาจะเป็นแมวมากแบบจะ อ้อนมากๆแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเล็กมากใช่เวลาอยู่พี่
ตัวเล็ก